วันนี้ลงอ่างอีกแล้ว เอาเอา เอาเอาดูเอาเอาหนูชอบติดอ่าง ติดอ่างติดอ่าง อ้าวเก็บ ติดอ่างแล้วเนี่ย เป็นเด็กติดอ่างแล้วเนี่ย ติดอ่าง หนูชอบเป็นเด็กติดอ่าง มาอีกลูกหนึ่งเอานี่อีกลูกหนึ่งเอามา หนูเป็นเด็กติดอ่างเอาเอา เริ่มบินได้แล้วนะ อืม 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 ซองซองซอง ซอง ซอง ซองอะไรเปียกปลอกปลแรกโอ้ยเปียกค่ะหนูเปียกค่ะ ลองลงอ่างก่อน อย่าบินออกไปข้างนอกเด้อหนูหนูมีแต่รถทั้งนั้นหนูมีกี่ลูกคะลูกบอลหนูโอ้ยหนูมีตั้งสามลูกค่ะ ไม่ได้เล่นมากี่วันแล้วชก ตะค้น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  เล่นเล่น ตะค้นตะค้น แม่จะไม่ต้องเป็นคนเก็บให้หนูเนี่ย เอา ทิ้งลงมาทำไมเนี่ย เอาทิ้งลงตรงไหนนะไม่ต้องทำบอลหาย ไม่ชอบต้องทำบอลหายด้วย หนูสั่นเหรอ ทำไมหนูสั่นอืม อ่ะเล่นบอลนี่อ่ะเล่นบอล อ่ะกิ้งกิ้งไงกิ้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 งใหม่กิ้งกิ้งใหม่กิ้งกิ้งใหม่แล้วกิ้งกิ้งใหม่แล้วกิ้งกิ้งใหม่เอ้ากิ้งกิ้งใหม่สะบัดใหม่สะบัดใหม่ ได้แค่นั้นค่ะหนูได้แค่นั้นค่ะ อืม หนูยังกะอินทรี หนูยังกะอินทรีค่ะแม่ หนูยังกะอินทรีนะคะดูหนูก่อนค่ะโอ้โหหนูยังกะอินทรีเลยนะแม่ อืม อืมอืมอืม อืม ถ้าปากปีกทำไมมันต้องแอนคอเอียงกี่องศาดีคะ เอียงกี่องศาคะลูก เวลาเป็นตากปีกเวลาเป็นตากปีกมันสิเอาข้อเป็นขึ้นขึ้นนี่